สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่แดงก็เอาคลิป รวมคลิปเก็บเห็ดดำขาเหลืองมาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นคลิปเก่านะ เอามาให้ชมใหม่นะคะเพื่อนๆ เป็นคลิปที่ถ่ายไว้เนาะ ถ่ายไว้แล้วก็เอามารวมๆกันเนาะ ก็เป็นคลิปเก็บเห็ดดำขาเหลืองนะคะ เชิญเพื่อนๆรับชมได้ตามอัธยาศัยนะคะ
เยอะแยะตะเปะขายหมู เอ้ย อาจจะ กล้องอาจจะไหวๆบ้างนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นป่า ที่เป็น มันชันนะเป็นภูเขา มันเป็นภูเขาแล้วมันชันมากเลยนะทุกคนในทีนี้เวลา วาง กล้องมันจะวางยาก ขาตั้งกล้องตั้งไม่ค่อยมั่นคง เพราะว่ามันจะล้ม
Hostia, mira, me he encontrado aquí. Y cortados y todo. Qué bien.
Espera, momento. Espera, no quita.
Había quitado unos cuantos. No sé, no. Vuelvo a poner. Solo que necesitamos algo. No tengo nada. No, va, que dejaré que me hagas un vídeo con las dos paredes. Que están llenas, ¿eh?
จริงๆมันเยอะนะเยอะมากแต่ว่า มันอยู่ไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่าย คือไม่ค่อยได้ถ่ายหรอกคือไม่ได้ถ่ายเลย <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย นี่ พอเจอแบบดอกสวยก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ ถ้าตรงไหนดอกมันใหญ่พี่แดงก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนะจ๊ะเห็นไหม นี่ สวยไหม สีเหลืองอร่ามเลย เห็นไหมทุกคน เห็ดมันอะ จริงๆอะเห็ดมันเยอะมากนะ แต่ว่าพี่แดงอะไม่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่ามันอยู่ไม่เป็นกลุ่มไงก็เลย ไม่ค่อยได้ถ่ายแต่จริงๆอะจะเต็มตะกร้าเลยนะทุกคน แต่พอดีอะเห็นดอกมันสวยๆแบบนี้ ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ ถ่ายไปตัดไปนะ เก็บไปตัดไปเพราะว่า มันดูสะอาดสะอ้านดีเนาะเห็นไหมสวยไหม ฝนตกนะทุกคน ตอนนี้ฝนตกมาโปรยปลายนะ สวยมาก สวยมากๆเนี่ย เห็นไหม สวย ขายาวมากเลย เนี่ย ให้เพื่อนดู ให้เพื่อนดูนะ ให้ดูตะกร้าพี่แดง <laughs> เห็นไหมจะเต็มแล้วจะเต็มแล้วเพิ่งถ่ายคลิปนะเนี่ย สวยมากเลย 2-3 ดอกเนี้ย เพิ่งเห็นดอกสวย อยากได้แบบนี้เยอะๆอยากได้แบบนี้เยอะๆเลย สวยอะ สวยสวย นี่ตรงนี้มีอีก ดอกใหญ่เลยตรงนี้ เห็นปะนี่ อ้าวว้าว เจออีกเจออีก นี่ ดอกใหญ่ๆเลย ดอกใหญ่ๆขายาวๆ นี่ นี่ได้แกงหนึ่ง <laughs> ได้แกงหนึ่งเลยตรงนี้ เห็นไหมดอกสวยๆเลยทุกคน งามมาก สวยไหมสวยไหม เห็ดเนี่ยมันสวยมากเลยนะใส่ตะกร้าดูดีดูดีนะเป็นผู้ดีมากเลย <laughs> พูดถึงเห็ดแครอทนะเพื่อนๆดอกละยูโรนะยูโรกว่าๆคิดเป็นเงินไทยก็ดอกหนึ่งก็40 บาทเอาคิดเป็น40 บาทเลย หนึ่งดอกนะเพื่อนๆแพงเวอร์ตามห้างอ่ะ เยอะแยะแต่ว่ามันไม่เป็น กลุ่มนะเพื่อนๆมันก็อย่างเงี้ยแหละ มันไม่เป็นแบบโอ้โหเก็บ หยุ่มเดียวได้เต็มมืออะไรประมาณนี้ไม่ใช่ มันค่อยๆเก็บนะทุกคน เห็นไหม มันก็มีเยอะแยะ เห็ดเนี่ย แต่พี่แดงยังงึดเห็ดแครอทไม่หายเลย พี่แดงได้มาแต่ว่า กินจนเบื่อ
วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการรับชมคลิปเก็บเห็ดนะคะคลิปเก็บเห็ดรว
ไปเจอในห้าง ดอกละยูโรกว่า ถามว่ามันมีคนซื้อไหมมันต้องมีคนซื้อแหละเพื่อนๆมันก็มีคนซื้อเนาะประชากรเยอะแยะ
มคลิปเก็บเห็ด
คนไปหาก็ไม่ใช่ว่า
ดำขาเหลืองนะคะ
ไปหาทุกคนเนาะ
วันนี้ก็
คนซื้อมันมีอยู่แล้ว
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ